สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชค ครับวันนี้ครับสิพา FC ครับทางช่องไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของปู่โคราชครับประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับว่าปู่โคราชนะครับ อาจสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ครับเพราะว่ามาครบบนของปู่ นะครับบอกคอยผ่านกันนะครับ เฮามาไปกราบนมัสการไปตามตัวเลขแนวทางนำกัน สิ่งสำคัญครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาทางช่องครับอัปเดตคลิปใหม่ๆลง คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปพบไปเจอกันที่วัดปูโคราช ไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ ค่ะมื้อนี้มาติดตามแนวทาง มาครบบนค่ะปู่มื้อนี้
มาครบบนจะมาบ่
ค่ะ อ่ะ
จะเดินต่อบ่เดินต่อดีได้
เดินดีแม่นบ่ค่ะสุดนี้ เอาน่าติดตาม
มาลงหลายๆสูตรบ่มักสูตรหนึ่งก็เอาสูตรหนึ่ง
ค่ะ
<laughs>
ปูว่า FC ต้องพิจารณาเบิ่งแต่ว่าสูตรนี้ปูว่าเดินดีเด้อค่ะเด้อ FC นะคะ
บ่มักสูตรหนึ่งก็เอาสูตรหนึ่ง
ค่ะ
หาตัวมักอาจจะพิจารณาดีหาตัวมัก
เพราะว่า สูตรแต่ละสูตรมันบ่คือกันค่ะ FC แล้วก็ FC แต่ละคนก็เลือกติดตามคนละสูตรเนาะ เฮาต้อง เข้ามาเบิ่งแล้วเฮามักสูตรใดเฮาซื้อสูตรนั้นเฮาเคยตามสูตรใดเฮาก็ตามสูตรนั้นนะคะ FC แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มาครบบนค่ะ ทางฝุ่นฝนตกแล้วฝุ่นแหลกปื้อๆ
ย่านเขาดูจะย่าน YouTube บ่เอาเด้อ
<laughs> ปูว่าสูตรสิย้าน YouTube บ่ค่อยซั่นบ่ย้านดอกค่ะปู
<laughs> ย่าน YouTube เด้อ ขออย่างเดียวอย่าย่าน YouTube ส่วนมากชอบย่าน YouTube ในสูตรเลข <laughs>
บ่กล้าย้านดอกปู บ่ย้านดอกค่ะแต่สูตรตารางปูก็ยังว่าสิย้านยังบ่ย้านนะคะ
ย่าน YouTube เลข แต่ละสูตร ย่าน YouTube เด้อ <laughs> อย่าบอกนะว่าย่าน YouTube เด้อ ใช่บ่ลงในตารางแล้ว
มาครบบนนะคะ
บัดนี้บวกกันให้เบิ่ง มาดูมันจะไปต่อบ่
ค่ะ
ไปต่อบ่
เดินดีไม่มีหลุดนะคะ
20 กว่างวดแล้ว มาดูงวดนี้จะเดินมา ขอให้เดิน ถือว่าสถิติดีนะ เลขสูตรนี้นะ
ค่ะ
สถิติดี ได้ 9 มาแล้ว มาแล้ว ได้ 9 สถิติดี สถิติดี 9
เดินสามโตทุกรอบบ่คะปู่
สองตัว แต่ว่ากลับ มันเลขสอง มันเป็นส่วนสองตัว 90 บวก เท่ากับ 2 เท่ากับ นั่น เขียนผิดอีกแล้ว ตื่นเต้นหลาย
<laughs> ปู่ว่าตื่นเต้นเขียนผิดแล้วนะคะ FC
1 2 3 4 5 6 เลขมาครบบน
ค่ะ
ได้แล้ว จับคู่ 90 92 93 95 02 03 05 95 98 05 08 23
เดี๋ยวรอนะคะ ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็
25
ปู่หาตัดตัวดับออกให้ก่อนนะคะ FC
3 5 38 58
ดูไปพร้อมๆ กันนะคะ
เลขเด่น เด่น เอาเด่นตัวนี้มาใส่สูตรใหม่ เด่น6บวก7ได้3ว่ะ
ค่ะ
เด่นเหลือแค่นี้
เด่น3โอ้เด่น3ตัวเดียวหลายๆตัวนะคะเจ้าบาทจะเขียนให้เฉพาะตัวเด่นนะคะ FC
เด่น3
มาครบมีอย่างเนี้ยกับค่ะนะปูมี9
มี9มี0มี2มี3 มี5มี8
มี 0มี3
เหลือ93
มี5
03
เอาลืม2
35
เด่น
38เหลืออยู่แค่นี้
3มี93บ่ครับ
เหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่4คู่
93 03
เหลืออยู่แค่นี้
35แล้วก็
เหลืออยู
38
่3คู่
โอ้งาม
ดับบน5
โอ้ดับบนหาไปแล้ว
เหลืออยู่3คู่สูตรนี้
ค่ะคันวิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียว3สูตรนี้
3ค่ะ
ว่าตามสูตรนะ
ตัดดับเลยบ่ค่ะ3หาอ่ะ
<laughs>
ปูกาฉบากากาน้ำนะคะ FC
เดี๋ยวจะแค่3คู่นี้
อ่ะเบิ่งแนวทางแคปหน้าจอค่ะ
มาครบบน
มาครบบนมี9เอาหนูตัดได้นี่ค่ะหานี่ตัดเลยบ่ค่ะ
ตัดโหลด
หรือว่าเสียไว้อยู่
ตัดโหลด
ตัดโหลดมั่นใจเนาะปูหาผู้ใดมาหากระซื้อเด้อค่ะเด้อแต่ว่าของปูดับไปแล้วนะคะงดดราม่ากองสลากไม่มีเลขดับนะคะ FC ทุกคนรู้ค่ะว่ากองสลากคนใส่ไปเบิดส่วนโตอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเฮาเฮ็ดสูตรไผสูตรมันนะคะเฮาบ่ว่ากันนะคะ
เลขที่ เลข
FC สิเด่น FC ก็ซื้อได้นะคะบ่ว่ากัน
เลขที่ไม่น่ามา
เป็นเลขที่บ่น่ามาสำหรับของปูนะคะของผู้อื่นสิมาก็ได้นะคะอ่ะสรุปว่าเหลือ90382ค่ะมาครบบน FC ประมาณที่ปูจับให้จับผู้เอานะคะแต่ว่าปูเด่น3บนนะคะมี9303แล้วก็38นะคะมักน้ำปูมักหมองใดมัก38ค่ะ FC ใช่ป่ะมัก38รอบนี้มักแห้งพร้อมนะคะ FC พิจารณาเบิ่งรอบที่แล้วปูมัก0ค่ะค่ะ02ปูมักค่ะค่ะซื้อตารางบ่ซื้อบนโอ้ค่ะ FC รอบนี้ใช่ป่ะมัก38เด้อรอบนี้FC พิจารณาเบิ่งนะคะเหลือ3คู่แคนๆคันฟันวิ่งตัวเดียวบนนะคะคือ3เม็ดเดียวนะคะเนาะอ่ะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะสำหรับแนวทางมาครบบนนะคะเนาะบนอย่างเดียวนะคะค่ะสุดท้ายนี้กราบขอบคุณปูนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภสาธุค่ะปู
เฮงๆรวยๆเดี๋ยว